สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน
โหนี่ไม่ได้ทำรายการมานานนี่คุณกลับไปแพลตฟอร์มทีวีแล้ว
เออแต่กูลืมไปเลยนะว่ารายการอะไรนะ
ไม่หรอกจริงๆจริงๆจริงๆเราก็ทำอยู่ตลอดแหละแต่ว่าช่วงนี้แบบทุกคนแม่งก็มีงานเป็นของตัวเองอะเนาะเรา
แต่ว่าที่ผ่านมากระแสตอบรับดีนะ
เออ ก็ไม่ดีได้ไงล่ะ ซื้อบูธ อี พี นี้ครับผมขอพูดก่อนดีกว่าว่าสาวที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเนี่ยนะ ชื่อว่าน้องแอนน้องแอนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยน้องแอนเนี่ยฟอร์มทีมแบบเป็นศิลปินเลยนะ เป็นดีเจเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยรับรองน่ารัก
แล้วแล้วเข้าทางผมไหม
มาขึ้นมากัก
กูว่ามันคงล้างไปนานจริงๆนะกูว่ามึงเห็นมึงน่าจะว้าว
อ่า
สูงยาวเขาดีมึงเห็นมึงน่าจะว้าว
น่ารักน่ารักเคยเจอแล้วน่ารักน่ารัก
น่ารักเลยล่ะ
เออ
พี่โจไปเจอที่ไหนอะ
เจอกระโตน
เออ
เจอในงานบ้างอะไรเงี้ย
เจอในงาน
นักร้องเสียงเพราะพวกเรานักร้องเสียงเพี้ยน
เออเขาเป็นนักร้องเขาเสียงเพราะเขา
เออ
performance การเต้นเขาเนี่ยคือดีเลย
เราเราเล่นเรา
อันนี้เพี้ยนอันนี้เพี้ยน
โอ้โห
งั้นวันนี้เรามี challenge ไหมร้องเพลงจีบกันไหมเออ
ไอ้ร้องแล้วเพราะขึ้นมาโดนเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับน้องกันเลยดีกว่านะครับ
เชิญครับ
ตบมือก่อนตบมือก่อน
ไม่คือตอนนี้แขกรับเชิญของเรามาแล้วครับ น้องแอนครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอนแนะนำตัวก่อนดีกว่าเนาะ
ชื่อแอนนะคะ แอนวรินดานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นดีเจที่ เอฟ เอ็ม วัน สามจุดห้า นะคะแล้วก็จริงๆก็ทำงานในวงการเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แสดงร้องเพลง เต้นก็เป็นครูสอนเต้นด้วย
จริงไหมครับที่ดีเจผู้ชายชื่อโตนชอบพาผู้หญิงไปนั่งในห้องจัดฮะ
อุ้ยจริงเหรอ ไม่รู้ เพราะว่าหนูว่าจัดคนละวันกับพี่โตนไงจัดเวลาเดียวกัน
อ๋อ
เขาคงไม่อยากให้หนูเห็นแหละ
หนูต้องไปดูกล้อง
ไม่เคยพาผู้หญิงไปเลยผู้ชายนั่นแหละ
วงจร
แล้วปกติเวลาเต้นนี่เต้นแนวไหนบ้างฮะ
แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง
ปกติเพชรก็เต้นนี่หว่าแนวนอนอ่ะ ไม่เต้นอะไร
เรายังไม่ทันได้รู้จักกูเลย
ก็หลาย ๆ แนวค่ะ แบบว่ามีฮิปฮอปแจ๊สก็จริง ๆ มันก็ตามตามกระแสเนาะมันก็แล้วแต่ว่าเราแบบถนัดแนวไหน อาจจะมีแว็กกง waacking แล้วแต่สไตล์เพิ่มเติม
มันเต้นในหัวใจผมได้
เอาแล้วแม่ดุนะ
เออแม่ดูนะ
เพื่อนบอกว่าน้ำน้ำหอมหนูหอมมากใช้ใช้ของอะไรครับ
อ๋อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเพชรมาเพชรมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาขึ้นชื่อ
เขาเป็น
เขาขึ้นชื่อเรื่องกูรู
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ผม
อ๋อ
ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเพื่อนผมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการดมน้ำหอมผู้หญิงแล้วบอกแบรนด์ได้
อืม
อ่าซึ่งถ้าคุณไม่ว่าอะไรให้เพื่อนผมสามารถแบบ
น่าจะว่าแหละน่าจะว่าละอันนี้น่าจะว่าละ
ได้ค่ะได้ได้แต่ตรง
มันจะดีนะ
ไม่ใกล้มาก
มันจะดีเหรอแก้ให้ด้วย
อาจจะ
มันจะดีเหรอเออไม่ใกล้มากไม่ใกล้มาก
ได้กลิ่นไหมเพราะว่าฉีดน่าจะฉุนอยู่นะ ใกล้ๆนะคะ
พูดตรงๆว่าไม่มั่นใจ
อ่า
แต่
สองเครดิต
แต่ขอเป็นยี่ห้อที่เข้ารอบละกันที่ที่อยู่ที่อยู่ในหัว
คิดว่า
เขาต้องดมมาขนาดไหนรู้ขนาดไหน
สีชมพูใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
คุณมีแต่กางเกงหรือเปล่า
ไม่ขอขอขออีกที
มึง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 เกินไปแล้วตอบถูกกูเลี้ยงข้าวเลยเพชร
พูดจริงเปล่าพูดจริงเปล่า
บุฟเฟ่ด้วยนะ
เออ
เลี้ยงทั้งเลี้ยงทั้งทีม
ตอบจริงนะถ้าถูกถูกนะยี่ห้อแรกคือ Miss Dior อันนี้ยี่ห้อแรกต้องมี Dior
อ่า
อีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้เอ่อ
มันดูจริงจังเลยสัตว์
เรื่องผู้หญิงมันจริงจัง
ไม่ไม่เรื่องน้ำหอมผมต้องเป็นเซียน
อ๋อ
แต่เนี้ยตอบได้เลยว่า Chanel
อ่าอันเอกก็คือมีสองอันที่เข้ารอบใช่ไหม
เหลืออันเดียวแล้ว
อันเดียว
Chanel
อ่าฮะ
Chanel ถูกไหม
ชาแนลถูก
เฮ้ย
เอาชื่อรุ่นด้วยไหม
เอามา
ซื้อมากี่ ml
ร้อยค่ะ
ร้อย ml เก้าพันถึงไหม
ไม่ถึง
แปดพัน
ไอ้ก็ก็รู้สิ
มึงไม่ไล่ลงมาขนาดนี้
ไม่ต่ำกว่าเจ็ด
อ่า
แต่ไม่เกินหนึ่งหมื่น
แต่แอนบอกว่าของหนูหลักร้อย
ซื้อตลาดน้ำมา
ดู ดูซื้อเติมแบบซีซีเอาจริงนะสัญชาตญาณคือหมานะอย่างเงี้ยเหมือนชมอยู่
มันทุ่มเทกว่าการเรียนอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
อ่ะแอนงั้นพี่ดมแชมพูนี่แอนใช้
ไม่ไปรู้ได้ยังไง
เอ๊ะวันนี้ไม่ได้สระผมอะ
มึงไปแชมพูกูต้องครีมอาบน้ำแล้วโจน
มัสโมเซล
เป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่
เก่งมาก
วันนี้พี่โจ้เลี้ยงค่ะ
เฮ้ยไอไอฉากที่ไอที่ฉากที่ผมเก่งเมื่อกี้ตัดออกอากาศด้วยนะไอที่โสดไหมโสดไหมตอนนี้โสดไหม
ไม่มันจะไปมุมวกมาเลย
ก็ตอนนี้ก็โสดค่ะ
โสดมานานหรือยัง
มาก็นานแล้วเป็นเป็นปีแล้ว
ครั้งล่าสุดที่มีความรักทำไมถึงได้แบบตัดสินใจแยกทางกับกับความรักเก่าอะไรเงี้ยอยากรู้อยากรู้เพราะผู้หญิงแต่ละคนมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน
เหมือนไลฟ์สไตล์หรือความเข้าใจอะไรเงี้ยมันมันอาจจะมองไม่ตรงกันมองไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้มากกว่าก็เลยต้องแบบว่าโอเคตกลงแยกทางกันไปอะไรอย่างงี้
งั้นแอนพอจะบอกสเปคให้พี่โตนได้ไหมว่า สูงตีอายุมากกว่าอายุน้อยกว่า
อันนี้ภายนอกใช่ไหม
ใช่ใช่แบบรับเอ้ยรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ย
หนูว่าเป็นคนไม่ค่อยได้แบบว่ามองคนที่แบบมองแล้วแบบเออชอบเลยนะอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าชอบคนที่แบบใส่เสื้อสีขาว
อ่ากูเสื้อสีดำไป
อ่ากูก็มีความคล้ายอ่ากูมี
แอนไม่บอกพี่ล่ะพี่จะใส่สีขาวมาทั้งชุด
ทำไมถึงชอบเออทำไมถึงชอบสีขาวอ่ะ
ทำไมชอบ
รู้สึกว่าผู้ชายเสื้อยืดสีขาวหรือเสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยมันดูแบบสะอาดแล้วก็ดูดูดีแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องแต่งตัวเยอะ
พี่โตนถามเลยในสี่คนเนี่ยมีใครที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยคนนี้ใช่อะไรเงี้ย
First first เหรอ first
First
first impression เลย
First impression
ยังยังไม่ได้คุยกันแค่แบบเห็นหน้าเห็นรูปร่างภายนอกอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่กล้าตอบเลยอ่ะ
เฮ้ยตอบ
ได้ชิวๆชิวๆพวกพี่เนี่ยพวกพี่ยอมรับการเอ่อเจ็บปวดหรืออกหักมาหมดแล้ว
ก็น่าจะเป็นคนขับรถของเราเพราะว่าไม่พอเปิดประตูเข้ามาก็เจอคนแรกเลยค่ะ
เฮ้ยแต่คนแรกมันต้องพี่โตนหรือ
เออแต่พี่นะไป
พี่โตน่ะไม่ต้องนับหรอก
แล้วแล้วถ้าเป็นแบบว่าไม่รู้จักพี่โตเนี้ยพี่โตโอเคไหม
พี่โตเป็นคนน่ารักมากค่ะ
แต่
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 พี่ชายโสน พี่ชายโสน
สถานที่เดทที่อยากให้แฟนเราในอนาคตพาไป
อยากไปพวกแบบบนดอยอะไรอย่างงี้
ผมเป็นสายภูเขา
แล้วชอบจังหวัดไหนที่สุดครับ
ชอบภูเก็ต
ไปไหนก็ได้แต่อย่าไปเลยอะ
อีกดอก
เกือบไม่ได้แล้วนะ
บอกเลยวันนี้ยังไงครับพี่โจ
กูว่าไม่ว่ะ
เฮ้ย
วันนี้ยังไงก็กู
น้ำหอมมันนำไปแล้วหนึ่ง First impression มันนำไปแล้วหนึ่งเหลือมึงนะเพราะกูถูกตัดไปแล้ว
แต่รู้เปล่าเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะ
ไม่จริงเหรอ
เขาเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะ
เฮ้ยวงวงอะไรอะครับ
สามโทนใช่ไหม
นั่นนะ
ผมเป็นไอดอลค่ะ Sweat Sixteen
Sweat Sixteen
เพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรนะ
มีเพลงอะไรบ้าง Sweat Sixteen
หมูกระทะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงคือไม่ใช่
บาร์บีคิว
ใกล้เคียงอยู่แล้ว
ชาไข่มุก ไม่รู้ได้ไง เปิด Sweat Sixteen ทุกวัน แล้วเจอ Sweat Sixteen บ่อยมาก แต่แต่ว่าเจอคนเนี้ยแล้วน่ารักที่สุด
โอ้โหตอแหลนะ
ปาก
ในหัวหนูคือหนูไปเจอตอนไหน
ไม่ไม่ไม่กูอ่ะพอโดนตัดแล้วกูจ่อยแล้วกูไปต่อไม่ถูก
โอ้ยยังยัง
นี่ค่า costume แพงมากเลยพี่โตเนี่ย
ไม่แต่จริงๆหนูก็ชอบคนที่เป็นพี่ชายไง
แต่สุดท้ายก็ไม่เลือกสักคน
ก็เป็นก็เป็นแค่พี่ชายไง
แล้วแล้วนิสัยผู้ชายแบบไหนที่แบบว่าโอ้โหหยีเลยแบบไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่ใช่ type เลย
เออ
เป็นคนที่แบบแบบเบ่งอ่ะเป็นคนที่แบบว่า
เป็นกล้าม
ไม่อวดอ่ะ
เออแบบว่าขี้อวดอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดไปเรื่อยพูดอะไรก็ไม่รู้เลย
อันนี้อันนี้ว่าเพื่อว่าพี่โต
มันมันเหมือนมีนะเว้ยในในบนรถคันเนี้ยไม่มีเว้ยคนแบบเนี้ย
เอางี้ดีกว่าทราบอยากทราบ routine
เออ
ทั้งวันทำงานและวันพักผ่อน
ตื่นก็ประมาณแปดโมงอะไรเงี้ยถ้าไม่
เอ๊ะแต่แม่บอกตื่นสาย
วันนี้ตื่นสาย ก็แปดเก้าโมงแล้วกันอ่ะก็ตื่นก็ตื่นมาออกกำลังกายก่อนค่ะใช่ปกติก็แบบวิ่งแล้วก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ออกกำลังกายแล้วก็ปกติถ้าแบบว่าไม่ไม่ได้ทำงานเนาะส่วนใหญ่ทำงานแอนก็จัดรายการตอนเย็นอยู่แล้ว ช่วงกลางวันก็จะว่างก็บางทีก็ถ้าว่างก็จะแบบไปเดินช้อปปิ้งบ้าง หรือบางทีอาจจะแบบว่าไปวัดแล้วก็บางทีอาจจะไปเสริมสวยอะไรของเราก็ว่าไปอะไรอย่างงี้ใช่
ถ้ากับว่าไลฟ์สไตล์หลักๆก็จะเป็นออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
พักผ่อนแล้วก็ช้อปปิ้งกินข้าว
ใช่ค่ะ
พวกพี่ถามแอนเยอะพอสมควรแล้วแอนอยากรู้อะไรในตัวพวกพี่สี่คนอ่ะไล่มาเลย
ก็อยากถามปกติชอบผู้หญิงแบบไหนคะแบบแฟนพี่ครับ
เฮ้ยโตนสกินแขกเลยด้วยหักหน้ากูอ่ะ ชอบผู้หญิงจริงๆชอบผู้หญิงเลยอ่ะชอบแบบอันนี้ตอบทุกครั้งเวลาใครถามก็จะตอบแบบชอบลูกครึ่งชอบแบบลูกครึ่งจริงๆอยากได้ลูกครึ่งแต่พอเราประเมินแล้วลูกครึ่งไม่น่าจะมาเอาเราหนึ่งคือเราไม่ได้สูงขนาดนั้นลูกครึ่งส่วนใหญ่มักจะแบบส่วนสูงที่สูงเอออะไรเงี้ยก็เลยปรับปรับลงมาว่าจริงๆชอบแบบตัวเล็กๆน่ารักขาวๆตาโตผมยาวใเสื้อสีดำกางเกงสีชมพูอะไรเงี้ยรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ย
น้ำหอมอะไรครับ
น้ำหอมก็ชาแนลอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าพูดไปเรื่อย
ต่อไปครับผมเพชรย้อมอยากถามอะไรผู้ชายคนนี้เพชรย้อม
อันนี้คือ search ข้อมูลหนูเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ตอบไลน์อยู่
รูปหนูเต็มเลย
ตอบไลน์อยู่
อยากจะถามว่าผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยแบบต้องเข้าไปทักแหละต้องเข้าไปแบบทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาภายนอกนะ ต้องดู strong แล้วก็ดูเซ็กซี่ เราดูผู้หญิงออก ผู้หญิงคนนี้เดินมา เฮ้ย อันเนี้ยจะเป็นวัยรุ่นแบบน้องแง
อ๋อบุคลิก
บุคลิก ถ้าคุณคุณดู strong คุณดูเป็นผู้หญิงเก่ง แต่ไม่ถึงกับมั่นใจตัวเองแบบเกินไปนะ อย่างนั้นเนี่ยจะจะโดนใจมาก
โอเคค่ะ
อ่ะต่อไป
หัวเราะหนักอยู่นะ
พี่เช
หัวเราะหนักอยู่นะ
กูไม่เลื่อยเปื่อย
กูเลยเปื่อยให้ดูว่าไม่ควรทำแบบนี้
พี่เชค่ะ
พี่เชอะค่ะชอบผู้หญิงออกกำลังกายเหมือนกันหรือว่าไม่จำเป็นก็ได้
จริงๆอ่ะสำหรับพี่คือผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอ่ะมันดีมากอยู่แล้ว แต่ดูแลตัวเองก็จะมีดูแลตัวเองหลายแบบ อาหารออกกำลังกายอะไรเงี้ย ซึ่งถ้า you ทำทั้งสองข้อมันจะเพิ่มเสน่ห์มากๆคือพี่มองว่าบางคนอ่ะหุ่นดีจากการคุมอาหารเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ถ้า you ออกกำลังกายด้วยมันจะเสริมเรื่องของ posture การนั่งใช่การนั่งการพูดการคุยการเดิน มันทำให้คุณมีออร่ามีราศีถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ย you น่าเชื่อถือนะ you วางตัวดีนะ
อ่ะสุดท้ายของพี่โตนอยากถามอะไรพี่โตนคะ
พี่โตนมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
พี่โตนมีแฟนจริง ๆ จังๆเลยเนี่ย
จับตาดูดีๆนะครับจับตาฟังดี
ไม่มี
นั่นไงพี่บอกให้จับตาดู
เพราะพี่โตนยังไม่เจอใครที่ใช่
อ๋อวันนี้เจอยังคะ
วันนี้พี่เจอเลย
พี่ก็ชงเก่งกันนะ
คือเอางี้นะเอาเอาจริงจะพูดเคยคบเนี่ยเคยคบแบบจริงจังเลยแค่คนเดียว พี่เป็นสายแอบชอบ พี่เคยจับมือเขาเนี่ยจนเขาไปฟ้องแม่มาแล้ว ไปเวิร์กช็อปไปอะไรด้วยกันเนี่ยแต่ว่าน้องเขาเด็กเขาเป็นลูกครึ่งเขาเลยโตตัวโตกว่า พี่ก็จับมือเขาตลอด
ก็เหมือน
จับมือเขาตลอดหอมหัวไหล่จับมือ
หอมหัวไหล่ด้วยเกลียดการหอมหัวไหล่
แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาไปหาแม่เขาแล้วบอกว่าหนูไม่ชอบเลยหนูอดอึดอัดอย่างนั้นอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าพี่อะอายเขามากแค่เขาไม่ชอบก็เสียใจแล้วนะแต่อายเนี่ยหนักมากกว่า
หนูว่าเขาไม่ได้ฟ้องเพราะพี่ตนจับมือหรอกมาหอมหัวไหล่
เออไปหอมหัวไหล่เกินไปอ่ะ
วันนี้ก็หอมมือถ้าเขาไม่ว่าอะไรก็หอมหอมอย่างนั้นแล้ววันนึงคือมันเป็น puppy love ไม่ได้เป็นรูปขาไม่ได้เป็นอะไรทำอะไรสักหน่อย
ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอุ้ยโตแล้ว
มันมันย้อนมันค่อนข้างย้อนแย้งนะเว้ยมึงโตแล้วแต่มึงคิดไม่เป็นนะ
สิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเออ
จริงไหมตอนตอนตอนเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเขาห้ามมีแฟน
เออ
อันนี้เป็น
เออนี่อยากรู้ insight
เบื้องหลังเบื้องหลัง insight
ใช่ไหมเออเป็นเป็นเป็นประเด็นหลักเนาะที่คนอยากรู้
เออ
ก็จริงๆแล้วคือมันไม่ได้มีในสัญญาว่าแบบห้ามมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเหมือนแบบว่าสัญญาใจระหว่างเรากับทางค่ายแล้วก็เหมือนกับแฟนคลับด้วยคือจริงๆแล้วแฟนคลับเขาก็สนับสนุนเราแบบในทุกด้านเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็อยากโฟกัสกับงานกับแฟนคลับกับแฟนคลับดีกว่าเพราะว่าเขาก็เออแบบกว่าจะมาเจอเราได้บางคนมาไกลมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสมมติว่าถ้าสมมติเรามีแบบแฟนอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนบางคนเนี่ยมันก็จะคิดเล็กคิดน้อยมีประเด็นดรา มาขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีคนหลายรูปแบบไงก็เลยตัดปัญหาไปดีกว่าแบบเออถ้าไม่มีก็ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นเอางี้แล้วกันคิดออกละมี challenge ดีกว่า ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นแฟนคลับ
ครับ
แต่เป็นแฟนคลับที่แอบชอบพี่แอน
เออ
ดูซิว่าบทสนทนาของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะทุกคนให้เวลาคิด take time ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเริ่มที่พี่โจ
กลัวแล้ว
กูรู้เลย
ห้าสี่สามสองไป
แอนครับ
ค่ะ
ปกติพี่แอนพี่แอนพี่แอนชอบไปเที่ยวที่ไหนเหรอครับ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไปกับพี่อะค่ะ
โอ้ยต้องเป็นน้องสิครับ
ไปกับน้องค่ะเอาเป็นน้องเหรอคะ
ครับ
เก็บอาการ
เออน้องน้องน้องเป็นคนน่ะขาดความอบอุ่นนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้กอด ถ้ามันจะเป็นบุญคุณมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่แอนน่ะกอดกอดผมสักหนึ่งครั้งอะครับหรือว่าลูบหัวก็ได้อะครับ
ที่บ้านมีไมโครเวฟไหมคะ
มีครับ
อุ่นเหมือนกันค่ะเขาเอาหัวก็ไปเลยนะ
เอาครับผมหยิกอยู่แล้วครับลูบหัวก็ได้ครับ ถ้าลูบหัวเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นพระคุณจะบวชให้หนึ่งพรรษาเลยนะครับ
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ครับ
แบบนี้เหรอคะ
พอพอพอมือจับพวงมาลัยด้วย
พอแล้วครับโอ้เป็นบุญเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาขันห้าไปไหว้นะ
เฮ้ยอ่ะโอเคโอเค
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
นี่ถือว่าเป็นแฟนคลับที่ใจดีมากเลยนะ
ใจดีมาก
เฮ้ยอะไรนะเป็นศิลปินที่ใจดี
ใจดีมากเลยนะ
ต่อไปเพชรยอมแล้วกัน
ยัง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 
ไอ้นี่
โคตรเอาโคตรเอาเปรียบ
กูโอเคพี่แอนครับ
ครับ
เอ่อพี่แอนพอจะว่างไหมครับ คืออยากจะขอแบบที่อยู่ของออฟฟิศอะครับผม คือพี่โตเนี่ยอยากจะสั่งดอกทิวลิปอะครับจากออสเตรเลียสัก สามพัน ดอกพี่แอนพอจะพอจะรับไหวไหมครับ อยากจะซื้อ
ออสเตรเลียมีแต่ดอกมะลิไม่ใช่ไม่ใช่
ผมมีที่อยู่ที่เชียงรายอะครับ ประมาณร้อยกว่าไร่ผมยกให้พี่แอนน่ะไปวิ่งเล่นที่นู่น
อันนี้เขาขายพูดไปเรื่อย
เอ้ยพอน่าสนใจไหมครับ ถ้าแฟนคลับมาเปย์แบบเนี้ย
แต่ back กลับไปให้ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ชอบคนโอ้อวดอะไรเงี้ย
นิสัยผู้ชายแบบไหนที่แบบว่าโอ้โหหยีเลย
พูดไปเรื่อย พูดอะไรก็ไม่รู้ พูดไปเรื่อย พูดอะไรก็ไม่รู้
อ่ะมาต่อไปไอ้เพชรไอ้เช
ใครก่อน
สามครั้งสามครั้ง
ครั้งเดียว
หนึ่งสองสาม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวชนะชนะได้สุดท้าย
ไม่ ครั้งเดียวมึงโกงได้อ่ะ
รายการเรามีชั่วโมงครึ่งแหละจริง
เร็วๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแอนเราชื่อเพชรนะ เราเป็นแฟนคลับแอนนะแล้วเราก็ติดตามตั้งแต่ Sweat Sixteen แล้วเราติดตามตั้งแต่เราเป็นดีเจเราเปิดเพลงแอนเราแบบเราชอบแอนมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโทรไปขอเพลง ถึงแม้ว่าแอนจะไม่ได้เป็นคนรับจะมีไอโปโครับก็ตาม
รู้เยอะซะด้วยมาแนวรู้เยอะ
รู้เยอะเยอะด้วยเออแล้วเราจะบอกว่าขอเพลงให้ดีเจเปิดให้หน่อยนะครับให้ดีเจลากเพลงเนี่ยจากคลังเนี่ยลงมาขั้นไว้ให้หน่อย
เป็นเพลงอะไรคะชื่อเพลงอะไร
โทรมาว่ารัก
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักโอเคครับเกินสิบห้าวิกูขี้เกียจไปเคลียร์ลิขสิทธิ์
สมมติว่าเราอยู่ในงาน fansign มึงเป็นอะไร คาดหวังเหรอผมอ่ะไม่มีความคิดจะจีบคุณ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบการที่ผมได้เจอคุณบ่อยๆ อะไรอย่างงี้มากกว่าสมมติถึงคิวผมอะนะถึงคิวผมอะไรเงี้ย ก็ ขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ
เอาได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วขอขอถ่ายรูปคู่ได้ไหมครับ
ได้
แบบเซลฟี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนี่ให้ผมก่อน
นี่นะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยรำคาญ
เจอกันอีกนะคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ challenge ของเรา พี่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่แอนต้องเลือกแล้วล่ะ เออเพราะว่ามันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถขโมยหัวใจของแอนไปได้ในวันนี้ ตัดก่อนตัดก่อนเพื่อความสะใจ ตัดที่แบบไม่ใช่เลย
อุ๊ยยาก
แล้วสองคนจับมือมาแอนไม่ต้องรักษาน้ำใจหรอก
ได้ค่ะ โอเค สองคนที่เราจะตัดเป็นสองคนแรกนะคะ ก็คือ พี่โตนกับพี่โจ้ค่ะ
เฮ้ย ทำไมกูรู้สึกเหมือนเดจาวูทุกเทปเลยวะ
เฮ้ยแต่จริงเลือกยากมากแต่คือจริงๆแบบตัดง่ายๆสุดพี่โตนตัดง่ายสุดใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอางี้พี่ขอเหตุผลในการตัด
พี่โตนอาจจะแบบว่าพอหนูบอกว่าเป็นพี่ชายโสดพี่โตนก็เลยแบบว่าเล่นเวที่แบบอ่ะไหนๆมันก็จะไม่ได้แล้วก็เลยแบบว่าไม่เตาะแล้ว
เออเขารู้เห็นป่ะโตเขารู้
ซึ่งจริงๆหนูอยากให้เขาตอบไหม
อ่ะก็ถ้าสมมติว่าชอบจริงๆก็ต้องแบบ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เข้าทางแม่
แต่สำหรับพี่โจ้เหรอ
ครับ
จริงๆก็คือตอนแรกมาวินมากเลยนะโอ้ first impression อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอเหมือนแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือโจพูดไปเรื่อย
อ่ะพี่ครับ
final final final
คำถาม final เอาถามสองคนใช่ไหม
อยากอยากรู้อะไรที่ที่แบบวัดวัดสิ่งที่หนูชอบได้ว่าแบบต้องเป็นคนนี้
แต่ถ้ามีชื่อพี่เพชรอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมีคำถาม final
ตัดให้ออกเลยเอาให้ออกให้หมด
มึงจะไม่ให้กูสู้หน่อยเหรอวะ
เออ
เออ
อ่ะคำถาม final ค่ะ
ถ้าเลือกร้านอาหารที่อยากพาแอนไปอยากพาไปที่ไหนคะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโอเค ไอ้โจ้ตอบก่อน
อ่ะผมนะครับอะไรวะ
คือการที่เราจะพาคนคนหนึงไปทานอ่ะ ในกรณีที่เริ่มจีบครั้งแรกเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขาชอบกินอะไร ฉะนั้นเราคิดว่าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราคิดว่าเราเราชอบ มันก็มีความหลากหลาย มีทั้งข้าวหวานแล้วก็เครื่องดื่มที่ดีให้เขาก็คงเลือกของร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นที่เราเลือกเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นอย่างเดียว ก็อาจจะมีเนื้อย่างก็ได้เผื่อเผื่อยูชอบกินเนื้ออะไรเงี้ย
อ่ะ อันนี้คือของเช
ของเช
ต่อไปครับของเพชรย้อมครับ
เพชรบอกพี่ครับผมจะพาไปญี่ปุ่นกันครับผมพาบินไปกินที่ญี่ปุ่นเลย
อาหารที่ เขาชอบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่ผมกินเป็นชีวิตประจำวัน
อืม
ฟูจิ
อ่า
ยาโยอิ
อ่า
ซูชิโร่
อ่า
ซูชิอ่าไอ้นี่ซูชิเอ็กซ์เพรส
อ่า
อ่าแล้วก็พวกอ่า Nice to meet you ถ้าเขาพาเขาไป มันก็ไม่พ้นพวกนี้แหละ แต่ไม่พาไปร้านเดียวแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าจะได้กินหลายหลายหลายมื้อก็คือใช้ก็ปนๆกันไป
โอเค อ่ะ
โอเค
ตอนนี้ให้แอนพิจารณาแล้วกันว่าร้านของใครเนี่ยโดนใจ หรือใครจะได้หัวใจของแอนไปครองครับผม
ร้านก๋วยก๋วย
อ่ะ
เฮ้ย ก๋วยก๋วยตัดออก
ถ้าให้เลือกใช่ไหมคะ คนหนึ่งเท่านั้น ยากเลย
เอาสองคนขึ้นมาก่อนไหม
พวกมึงสองคนหลับตาแอนจิ้ม
โอเค
อ่ะแล้วพวกมึงก็ลืมตาออกมา
ได้
โอเค อ่ะหลับตานะสองคนมึงนะ มาแอนเลือก ก็ได้ อะไรก็ได้ที่เราชอบอะ
โอเคหนึ่งสอง สาม
เลือกเฮ้ย อุ้ยสะใจเว้ยเจ้าไอ้เจ้า
เลือกใครเลือกใคร
สะใจเว้ยเลือกไอ้เช
ขอมือหน่อยได้ไหมครับ
เหตุผลที่เลือกพี่เชเหตุผลที่ไม่เลือกพี่เพชรเพราะอะไรครับ
ตอนที่คำตอบเหมือนกันเลยนะ
เออ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนไม่เหมือนคือของเชคือแบบว่า บอกเลยว่าเป็นร้านญี่ปุ่น เพราะว่าอะไรและในนั้นมีอะไรเออเผื่อจะแบบ
โอ้ย
เฮ้ย เล่นใหญ่
เลือกที่เลือกเพราะว่าแอนเป็นคนชอบกินเนื้อ
อ่าไอเวสมึงก็กินเนื้อมึงอ่ะมึงก็ทำกลางๆตอบกลาง
เออแต่ว่าตอบกลางๆไงถ้าบอกว่าถ้าตอบถ้าใครในเนี้ยตอบว่าพาไปกินแบบร้านข้างทางอาหารอีสานคือเลือกคนนั้นเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่เพชรก็คือน่าเหมือนลอกเหมือนลอกคำตอบเพื่อนมากกว่า
ไอ้เนี่ยๆเนี่ยเราโง่เอาตรงๆโง่โง่ใช้คำว่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
ไม่ได้พี่ถือว่าพี่โชคดีด้วยที่พี่ได้ตอบก่อน
โง่เลย
อ่ะโอเคงั้นสำหรับของเราวันนี้นะครับ ผู้ที่ชนะก็คือพี่เชครับ แอนมากเลยเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้แอนฝากผลงานดีกว่าครับ
หนู หนูหนูปลอบใจพี่เพชรนิดนึงแตะแขนเขาหน่อยแตะแขนเขานิดนึง
เอานิ้วชี้จิ้ม
มึงยื่นให้เลยเหรอ
ลูบหัวดีกว่าลูบหัวลูบหัว
ลูบหัวลูบหัว
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ
ตัวเล็ก
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็เป็นดีเจอยู่ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะคะ ในช่วงเวลา สองทุ่มถึงห้าทุ่ม จันทร์อังคารพุธนะคะ ก็ไปฟังกันได้ หรือจริงๆก็มีงานอื่นๆ ในปีหน้าก็อาจจะมีผลงานเพลงของตัวเองนะคะ ก็ฝากไปด้วยเนาะก็ฝากไป follow Instagram ไว้ด้วยนะคะ แอนวรินดาค่ะไหนพี่เพชรลองสะกดดูค่ะ
นี่
A N T W A R I N D A
เออ
ก็
หัวเราะทำไม
ขอบคุณแอนมากๆครับขอบคุณแอนหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากฝากติดตามน้องสาวคนนี้ด้วยกัน
ครับผมอ่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย